สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Garage แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ที่ครบครันทั้งข้อมูล สเปคและฟีเจอร์ต่างๆสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของ Hanwha KGM SUV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวในตลาดประเทศไทย และสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่หลงใหลในรถยนต์ SUV อย่างแท้จริง Hanwha KGM SUV สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตและทันสมัย ตั้งแต่ภายนอกไปจนถึงภายในตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นความแข็งแกร่งแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ที่เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถในทุกมุมมอง กระจังหน้าได้รับการออกแบบให้มีความเฉียบคมและทันสมัย เส้นสายของตัวถังดูปราดเปรียวและสปอร์ต มีความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งแบบ SUV และความทันสมัยแบบรถครอบครัว ในด้านขุมพลัง Hanwha KGM SUV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือกใช้สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ AWD ทำให้รถคันนี้สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางออฟโรด ภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างหรูหราและกว้างขวาง เบาะหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ด้านหน้าโดดเด่นด้วยหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามต้องการ พร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางในตัวและลำโพงคุณภาพเยี่ยมจากแบรนด์พรีเมียม นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครันทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ เบาะที่นั่งด้านหลังสามารถปรับเอนได้ และมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะกับการเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าใหญ่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางแบบครอบครัว นอกจากนี้ยังสามารถพับเบาะแถวหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของขนาดใหญ่ได้อีกด้วย Hanwha KGM SUV สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับจูนมาอย่างดี ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีขณะเข้าโค้ง อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่นโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตและโหมดออฟโรดเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับ ในเรื่องของเทคโนโลยี Hanwha KGM SUV สองพันยี่สิบหก ก็ไม่แพ้ใครมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกฝั่งซ้ายขวา ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเท้า เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน ราคาเปิดตัวของ Hanwha KGM SUV สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท และมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือแม้แต่รุ่นไฮบริดก็มีให้เลือกสรร โดยสรุป Hanwha KGM SUV สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราความแรงความปลอดภัย และความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เหมาะกับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่มีดีไซน์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีครบครัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AUTO GARAGE ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ